หาผู้เสพผู้ค้าครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอในฐานะท่านผอ.ศูนย์ ปฏิบัติการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับอำเภอนะครับ แต่ละอำเภอ ก็จะได้ระดมสรรพกำลังวางแผนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เรื่องแรกก็คือเรื่องของการค้นหาผู้เสพผู้ค้านะครับ ซึ่งตรงนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ รวมถึงของการ ปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ซึ่งการปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายนะครับ คงไม่ได้ไปปิดล้อมตรวจค้นโดยพลการนะครับ เรามีหมายศาล เป็นเครื่องมือในการทำงานนะครับ เพราะนั้นก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ตรงนี้ทางอำเภอจะระดมนะครับสรรพกำลังในเรื่องของการปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ให้มีความเข้มข้นมีความถี่มากขึ้นนะครับ ซึ่งกฎหมาย ยาเสพติดฉบับใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศแล้วครับว่าโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาล จังหวัดทุกแห่งเป็นสถานที่บำบัด ยาเสพติดนะครับ ในทุกพื้นที่ในทุกอำเภอนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องการที่จะให้ รีเอ็กซเรย์จากการตรวจปิดล้อมตรวจค้น หรือการรีเอ็กซเรย์โดยการทำประชาคมโดยลับเนี่ย นำบุคคลดังกล่าวเนี่ยเข้ามาบำบัดให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องที่ 4 ก็คงจะเป็นเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยทางจิตนะครับ ที่เกิดจากการใช้ยา เกิดจากการใช้สารเสพติด ตรงนี้เราได้จังหวัดเลยเนี่ยเราดำเนินการมาแล้ว นะครับ อย่างน้อย 2 ปีที่มีความเข้มข้นในเรื่องนี้นะครับ ก็เรียนพี่น้องทุกท่านนะครับ ผู้ป่วยทางจิตที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดของเรา ข้อมูลจากโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ของเราเยอะพอสมควร นะครับ ประมาณ400 กว่าคนนะครับ
ลำไปเลยนะ โอเคไหมอุ้ม
ฝ่ายปกครอง ตำรวจในพื้นที่มาร่วมกันปิดล้อม ตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมายในครั้งนี้
ดำเนินการในวันนี้ต้องเรียนว่า <coughs> สืบเนื่องมาจาก สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ หลายๆอย่างที่ผ่านมานะครับ ทั้งเรื่องของอาชญากรรม เรื่องของ ยาเสพติดนะครับ รัฐบาลเอง ได้ประกาศนะครับ เป็นวาระแห่งชาติในเรื่องของการ ดู
ตัวค่ะยุบเหลือตั้งแต่เลี้ยงหัวน้อยต้องสูงนะคะ รถข้างมันค่ะ อันนี้ข้าง
เฮียนหกคนบ่สามารถ
เอาไว้ล้างมันค่ะ ล้างมัน
ต้องเคาะเนาะ
แกะ
คอหนึ่ง
ลุงจ่ายแกะแบตเอาไปเบิด
เทคนิคนี่
แกะแบตไปใส่เครื่องเสียง นอนโพสแล้วค่ะตั้งแต่ใหญ่ออกทีแรก
เปิดแล้วใช่ไหมเปิดดูแล้ว เปิดดู นี่น้ำหนึ่งเขาเปิดดู